สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ จอห์นเดียร์นะครับ หกหนึ่งสี่ห้า อาร์ นะครับ นี่ครับ แต่ดองจอห์นเดียร์หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับ Made in German นะครับเรามาดูจากข้างนอกแล้วก็ไปดูข้างในนะครับ ถ้าอันไหนพี่คนไหนรู้ก็ เพิ่มเติมได้ครับผมก็เท่าที่รู้นะครับตัวนี้ภายนอกก่อนนะครับ เอาจากด้านหน้าก่อนข้างหน้าก็จะมีนี่ครับ ชุด พี ที โอ ชุดยกหน้านะครับ front พี ที โอ แล้วก็มี front loader นะครับตัวนี้ใช้ของ อันซองนะครับ ไม่ใช่ของจอห์นเดียร์นะครับ นี่ครับ รถหน้าก็จะเป็นขอบยี่สิบแปดนะครับยาง เรเดียล ห้าสี่ศูนย์ทับหกห้า นะครับ ยี่ห้อมิชลิน ยางหลังก็ มิชลินเหมือนกันครับเรเดียล หกห้าศูนย์ทับหกห้า อาร์ สามสิบแปด นี่ครับ น็อตล้อหลังก็แปดตัว ข้างหน้า สิบตัวนะครับเป็นคานหน้าของจอห์นเดียร์นะครับ มาดูด้านหน้ากันก่อน นี่ครับ ไฟก็มีไฟสองชั้นนะครับ แต่แตกไปแล้วหนึ่งข้างครับชนตูดรถสิบล้อครับ ตัวนี้ของที่ติดมาก็หักเรียบร้อยครับ นะครับก็จะใส่ copper ให้ชุดหนึ่งนะครับใส่ให้ไม่ครบครับ สงสัยจะรีบครับสั่งไป รถคันนี้สั่งไปสี่เดือนนะครับกว่าจะได้รถ ซื้อมาได้ปีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นวาล์วปิดเปิดนะครับ ตัวนี้รถคันนี้ใช้ช่วงล่าง ที แอล เอส นะครับหรือ Triple Link Suspension นะครับก็มี กระบอกไฮดรอลิกซับสั่นสะเทือนสามตัว ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับ ขาหน้า รถคันนี้เป็นระบบเบรกสี่ล้อนะครับ นี่ครับ ไฟหลังคาก็มีหกนะครับข้างๆอีกสอง ถังน้ำมัน สองร้อยหกสิบลิตรนะครับ ถึงตรงนี้ครับสองร้อยหกสิบลิตร ตอนนี้ก็จะเป็น AdBlue นะครับ ผมไม่รู้ว่าเมืองไทยเราใช้กันหรือเปล่านะครับแต่ที่นี่เขาบังคับแล้วครับเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆแปดสิบแรงม้าขึ้นต้องมีต้องมีนะครับ ไปเห็นของคูโบต้า M เอ็ม ห้า นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเขาก็มีเหมือนกัน นะครับมีบางโคลน บางคนตัวนี้เวลาเลี้ยวสุดมันจะไม่ไปกระแทกตัวรถนะครับเพราะว่ามันดีดเบี่ยงได้นะครับนะครับ นะครับมีกล่องเครื่องมือ นี่ครับแคป สวยครับทรงนี้ ตรงคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับซ้ายขวา ปรับไฟฟ้าปรับได้นะครับใช้ไฟฟ้าปรับเลย กดข้างในรถปรับนะครับ นี่ครับด้านหลังไฟข้างบนมีหกดวงเหมือนกันนะครับข้างๆอีกสอง เป็นแปดนะครับ นี่ครับ แขนยกหลังยกได้เขียนเขาเขียนไว้ห้าตันสี่ร้อยกิโลนะครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรที่จะยกได้ถึงไม่มีอะไรที่ให้มันยกถึงห้าตันหรอกครับ เพราะว่าเราเน้นลากครับรถใหญ่ขนาดนี้ ลากแล้วก็ติดโรตารี่นะครับโรตารี่ตัวนี้คันนี้ซื้อมา โรตารี่ซื้อมาสาม เมตรสิบเซนนะครับโรตารี่ ใช้โรตารี่สามเมตรสิบ นี่ครับ ข้างหลังจะเป็นแคททีนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็เป็นหางลากนะครับตัวนี้ไม่ใช่ ไม่มีพวกระบบเบรกลมแล้วก็ไม่ลากลูกเหมือนบ้านเรานะครับเพราะที่นี่เขาไม่ให้ลากลูกนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นแขนกลางไฮดรอลิกนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวควบคุมเป็นปุ่มควบคุมแขนหลังนะครับเวลาเราใส่หางคนเดียวนะครับเราก็กดตรงนี้เลยตัวนี้ลงตัวนี้ขึ้นตัวนี้ก็เป็นแขนกลางนะครับสองตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นเบรก พี ที โอ นะครับสมมติว่า เราพ่วงเครื่องอัดฟางไปนะครับเราไปอัดแล้วทีนี้ มันติดฟางเนี่ยเราก็จอดเราก็เดินลงมาเรามากดตัวนี้ได้นะครับถ้าเราลืมกดจากข้างบน นี่ครับ ถังน้ำมันก็ยาวมาถึงล้อหลังเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ แคปของรุ่น อาร์ นี่ผมไม่ทราบว่ามีทุกรุ่นหรือเปล่าเพราะว่าเขาใส่ กระบอกไฮดรอลิกมาให้นะครับสี่ตัวสี่มุมเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น กรองแอร์นะครับ ถอดเป่าบ่อยๆข้างหลังเขาก็ใส่ copper มาให้สี่ชุดนะครับ แยกสีไว้อยู่ เวลาใส่แล้วก็ กดเข้าไปใส่เข้าไปเลยครับดันเข้าไปเลย ส่วนเวลาเวลาถอดเรากดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะดีดออกมานะครับ ตัวนี้เป็นชุด ต่อไฟท้ายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขนาดของเพลาหลังนะครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับไฟท้าย กระจกท้าย รถคันนี้ได้เปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับทั้งกระจกท้ายทั้งกระจกหน้านะครับเหลือแต่ประตูข้างยังไม่เปลี่ยนครับ นี่ครับกระทะล้อบันไดตัวนี้แล้วคันนี้บันได ข้างขวาจะเป็นสี่ขั้นนะครับแต่ข้างซ้ายจะเป็นสามขั้น ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกนะครับขั้วบวกนะครับ ขั้วลบไปแล้วก็เปิดตัวนี้ นะครับคีบตรงนี้เลย แบตเตอรี่ตรงนี้ มือเดียวก็ยากนิดนึงครับอยู่คนเดียวครับ ครับ ดุมหน้าใหญ่ครับ ใหญ่กว่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบ อาร์ นะครับ ครับ แทบจะโผล่ล้อเลยนะครับเนี่ยโผล่มานิดนึงครับ ชนมาแล้วหนึ่ง นี่ครับถลอกเลยครับ เบียด เบียดท่อนะครับ เลี้ยวไม่พ้น นี่ครับท่อไอเสีย รถคันนี้เป็นเครื่อง มาตรฐานไอเสียยูโรหกนะครับเป็นเครื่องหกสูบ common rail นะครับ เดี๋ยวมาดูสักหน่อย ครับกดตัวนี้ดึงตัวนี้แล้วก็ดันขึ้นนะครับ นี่ครับ หกสูบ common rail เทอร์โบนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นโบแปรผันนะครับ เป็นโบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ นี่ครับ หม้อน้ำก็ ใหญ่บักเอฟครับ นี่ครับ ทำงานทั้งวัน สบายครับถ้าไม่ถ้าไม่เจอพวก เศษฟางนี่ ความร้อนไม่ขึ้นครับ ตอนใช้มาความร้อนขึ้นครั้งหนึ่งครับ ยังอุ่นอยู่นะผมเปิดสตาร์ทเครื่องยกชุดตัด เวลาเป่าทำความสะอาดนะครับมันก็จะมีบอกไว้ว่าใช้ลมเท่านี้ เวลาเราจะเป่าตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแผงแอร์นะครับ เป็นแผงแอร์ สองตัว แล้วก็ คลายตัวนี้ดึงมาปุ๊บแล้วก็สไลด์อยู่ข้างได้นะครับก็ทำให้สไลด์ตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น oil นะครับเป็นน้ำมันดีเซล ตัวนี้ก็จะเป็นกรองโซล่านะครับตัวนี้ก็จะเป็น อินเตอร์คูลเลอร์ครับ ส่วนกรองอากาศตรงโน้นครับ ใช้แบบรังผึ้งครับเล็กๆเอง สามสี่วันเป่าทีนึงครับที่นี้ไม่ค่อยได้ลุยฝุ่นเท่าไหร่รถคันนี้ ลงนาน้ำนะครับใส่โรตารี่ลงนาน้ำนะรถคันนี้ นี่ครับ รอบๆอาจจะสกปรกนิดนึงนะครับ จอดไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่าจะออกงานครับ เอาไปรอลากคันเล็กครับคันเล็กจะลง ใส่เครื่อง แว็บฟิล์มพรุ่งนี้ครับ ไปม้วนข้าวโพดนะครับเนี่ยครับคันเล็ก คูโบต้า เอ็ม แซด เก้าห้านะครับถ้าอยากดู เม้นมาเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกนะครับ ว่างๆ นี่ครับตัวนี้ข้างบนเสาอากาศนะครับตัวนี้ ความสูงสามเมตร เกือบจะเป๊ะครับเพราะว่าลอดสะพานสามเมตรขูดหลังคาครับเคยลอดครั้งหนึ่งต้องให้คนหนึ่งขึ้นไปกด เสาอากาศไว้นะครับไปกับพ่อแก่ นี่ครับประตูบานเดียวก็มีปัญหานิดนึงนะครับ เวลามันมันอัดมันมันจะตกเร็วนิดนึงมันจะหย่อนมันมันหย่อนนะครับ มันจะ มันชอบขูดกับตัวนี้ครับ ผมว่าก็ทำมาสวยนะครับอันนี้ สวยดีครับ ตัวนี้ก็จะ มีที่นั่งผู้โดยสารนะครับ นี่ครับ ก็ได้แค่โดยสารแหละครับถ้าให้นั่งไปด้วยทำงานไปด้วยไม่ได้ครับเกะกะครับ นี่ครับ บานหน้ายังใสๆอยู่ครับเปลี่ยนมาใหม่ สั่งอะไรเป็นเดือนครับ ข้างหลังก็จะมืดหน่อยข้างๆมืดหน่อย นะครับ ติดฟิล์มวันนี้ฟิล์มสามสิบตัวนี้ก็จะเป็นหิ้ง ไว้ใส่ของนะครับส่วนตัวนี้ เป็นกล่องเก็บความเย็นนะครับเราไม่ได้ใส่อะไรไว้ ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่ครับ พวงมาลัย ตัวนี้ก็จะเป็น คันนี้ใช้ไฟฟ้าควบคุมทั้งหมดนะครับ จกหลังนะครับตัวนี้เป็น เครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกตัวนี้ไว้คุมกระจกนะครับไปปรับกระจก มีขามีขากระจกแล้วก็บานกระจกนะครับปรับได้ ขากระจกก็ปรับยืดเข้าที่เราได้ตัวนี้เป็น สลายฝ้านะครับหน้าหนาวนะครับ นี่ครับหลังคา สลูปนะครับ นี่ครับ หน้าปัดเดี๋ยวจะสตาร์ทแล้วก็ดูพวกหน้าจอให้ดูนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู มีอะไรบ้าง นี่ครับเกียร์ เดินหน้าถอยหลัง ตอนนี้ก็จะมี บอกน้ำมันตัวซ้ายสุดจะเป็นน้ำมันนะครับตัวขวาจะเป็น AdBlue นะครับ ตัวนี้เป็นรอบเครื่องครับ รอบเครื่องถ้าหน้าร้อนหน้าฝนปกติอุณหภูมิปกติมันก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าหน้าหนาวเราต้องวอร์มเครื่องทิ้งไว้ประมาณห้านาทีครับเพราะว่ารอบเครื่องมันจะดีดขึ้นมาถึงประมาณ พันหนึ่งร้อยรอบนะครับ ช่างศูนย์บอกว่าให้วอร์มเครื่องทิ้งไว้ครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราออกตัวไปเลย AdBlue มันจะออกถ้อยเสียหมดนะครับ ส่วนที่เป็น เข็มไม้นะครับ เนี่ยตัวนี้เป็น อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ นี่ครับ แล้วคันนี้ทำความเร็วได้ห้าสิบนะครับห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็จะคือ ยก ด้านหลังนะครับ ยกหลัง อุปกรณ์ต่อพ่วงเรา ผมตั้งไว้ที่เก้าสิบเก้าครับ ตอนนี้มันอยู่ที่เก้าสิบแปดแล้วกดตัวนี้ นะครับมันก็จะได้สุดแค่นี้แหละครับเก้าสิบเก้า ผมตั้งไว้แค่นี้ตัวนี้ก็จะเป็น พวกไฮดรอลิกนะครับ ผมตั้งอัตราการไหลไว้ที่กลางๆหมดแล้วครับ ตั้งกลางหมด ตัวนี้สามตัวนี้ที่มันล็อกอยู่ก็คือ ชุดตักนะครับ นี่ครับ จอยสติ๊กเราต้องมากด กดล็อกตัวนี้ก่อน ถึงจะใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวตัวนี้จะเป็นยกขึ้น ทีนี้อันนี้เป็นเทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคีบนะครับไว้ใส่คีบ ตัวนี้ก็จะเป็น เดินหน้าถอยหลังความเร็วนะครับ ความเร็วณตอนนี้คือ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ปรับแล้วก็หมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้นะครับ ให้มันเป็น ห้าสิบ ได้แค่นี้เหรอครับ เดี๋ยวต้องตั้งใหม่ กดเข้าไป นี่ครับ ความเร็วเดินหน้า ห้าสิบ นะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สอง ตั้งมันได้แค่ สี่สิบเจ็ด เหรอ ผมว่าผมตั้งไว้ ห้าสิบ แล้วนะ นี่ครับ ห้าสิบ สุดแล้ว เพราะมันรอบเครื่องแค่นี้มันได้แค่นี้ นี่ครับ ตัวนี้เป็น พี ที โอ นะครับ ตอนนี้เราก็ปิดผมปิดไว้หมดแล้วครับ ผมปิดเป็นเกียร์ว่างไว้หมดแล้ว ตอนนี้มีสามรอบนะครับ มีข้างหลังจะมีสามรอบก็คือ ห้าสี่ศูนย์ ห้าห้า ห้าสี่ศูนย์ อี แล้วก็ หนึ่งพัน เราสามารถปรับได้นะครับ ตอนนี้ผมปรับไว้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เราจะปรับขึ้นเป็นนี่ครับ เรากดบวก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  เราก็ลดได้ ปรับลดได้ ตัวนี้เป็น ข้างหน้า ตัวนี้เป็นข้างหลังนะครับ มันจะ บอกว่าตอนนี้มันทำงานกี่รอบนะครับ เดี๋ยวจะจะเปิดนี่อันนี้ข้างหน้านะครับ ตัวนี้ควบคุมข้างหน้า ข้างหลัง นะครับ เดี๋ยวจะเปิดข้างหน้า นะครับ มันจะขึ้นหมดครับ ว่าตอนนี้หมุนที่เท่าไหร่ ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ ประมาณเก้าร้อยครับ ประมาณเก้าร้อยรอบนี่ครับ เวลาปิด ก็จะลดลง แล้วก็ปิดไป ตัวนี้ก็จะเป็น อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เดินเบา จะอยู่ที่ห้าลิตรต่อชั่วโมง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นรอบเครื่องมันก็จะ เวลาเราเร่งมันก็จะมันจะขึ้นนะครับ จะเป็นไฟขึ้น หรือว่าเป็นตอนเราวิ่งน่าจะขึ้นตอนวิ่งมากกว่าครับ มันจะมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง ตัวนี้ไม่แน่ใจมันไม่ค่อยขึ้นครับ ตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิของ น้ำมันนะครับ น้ำมัน นี่ครับ ตั้งรอบสูงสุดไว้ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบ ชั่วโมงการทำงาน เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้า รถคันนี้เป็นเกียร์ เขาเรียกอะไร ซี วี ที แปรผันหรือเปล่าแต่ถ้าถาม เจ้าของเขาก็บอกว่า เกียร์ออโต้ครับเหมือนของรถยนต์นะครับเราก็ ใช้เกียร์เบรก คลัตช์นี้เราไว้ใช้เวลาเรารอบสูงๆเวลาทำงานนะครับเราทำงานเราก็ เร่งคันเร่งมือตัวนี้เป็นคันเร่งมือครับ คันเร่งมือ เวลาใช้เราก็เล่นตัวนี้เลยเราก็ดันอย่างนี้เลยครับชอบเร็วครับช้าชอบเร็วเราก็ดันไปอีก ใช่จริงไหมประมาณนี้เลยครับเวลาทำงานแต่เวลาวิ่งหลังถนนเราก็ดันไว้สุดเลยเราก็เหยียบคันเร่งกดคันเร่งไปเลยนะครับ วิ่งหลังถนนได้ห้าสิบมันมันเขียนไว้ในนี้ว่าห้าสิบแต่วิ่งจริงๆมาได้ห้าสิบห้าสิบห้าครับมันมันมาถึงครึ่งครับมาห้าสิบห้าถึงครึ่งตรงเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวไฟหน้าควบคุมหมุนเอาเหมือนรถยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น ปัดน้ำฝนครับ ตัวนี้เป็นไฟไฟบอกนะครับว่า เราล็อกเบรกไว้ซ้ายขวาหรือไม่ถ้าเราปลดไฟตัวนี้มันจะขึ้น ตัวนี้เป็นไฟไฟควบคุมไฟทั้งหมดนะครับไฟไฟตัวนี้เป็นน่าจะเป็นไฟหรี่ ไฟหน้าไฟหลังคานะครับ ตัวนี้ควบคุมไฟต่ำไฟสูงนะครับผมพี่พูดผิดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องเสียงนะครับ ลำโพงมีสี่ช่องแต่เขาใส่มาแค่สองช่อง ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ไว้ ต่อไฟมาใช้นะครับ ตัวนี้เป็นจอยสติ๊กนะครับไม่มีน้ำมันเป็นจอยสติ๊กและสัมผัส นะครับตัวนี้คีบง้าง คีบ ง้างออกแล้วก็คีบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ เอ่อนำร่องครับติดมาครับแต่ไม่ได้ใส่ไอตัวรับสัญญาณตรงนี้มาเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่กว้างๆที่ให้ใช้ครับ นี่ครับ ข้างบนก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับไว้ต่อไฟ ไว้ใส่พวกรีโมทรีโมทเครื่องอัดครับตัวนี้เป็นรีโมทเครื่องอัดนะครับเครื่องอัดถ้าอยากดูก็ เดี๋ยวถ้าวันไหนผมล้างแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับตัวนี้ เราเราเชื่อมตัวนี้ครับเราไม่มีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับไม่มีอะแดปเตอร์สามขาตัวนี้ แล้วเราก็แกะออกมาปอกสายไฟครับ ทำชาวบ้านชาวบ้านไปก่อนตัวนี้เป็น ที่จุดบุหรี่นะครับ ทั้งฟาร์มไม่มีคนสูบบุหรี่สักคนครับเลยไม่ได้ใช้ ตัวนี้เป็นชาร์จชาร์จโทรศัพท์นะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์ทำมาสำเร็จเลย นะครับนี่ก็ไว้ต่อไฟเหมือนกัน เยอะไปหมดครับตัวนี้ก็ไว้ ใส่บุหรี่ใส่อะไรใส่ของครับได้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับใส่ของ นี่ครับ แล้วก็มีไว้ต่อ ต่อสายชาร์จอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็น ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ automatic นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล็อกกันฟรีตัวนี้ก็ล็อกกันฟรี automatic นะครับ ตัวนี้ก็ นะครับตัวนี้เป็นไฟไฟ beacon light นะครับที่มันหมุนๆนะครับแต่เราไม่ใส่มาเราไม่ใส่มาให้ และเป็นไฟฉุกเฉิน ตัวนี้เป็นไฟหลังคาคือเราจะกดปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะครับ เราจะให้มันเชื่อมต่อกันหรือไม่ เวลาเราเปิดนะครับ แต่วันนี้เราต่อกันหมดนะครับเราขี้เกียจกดหลายรอบ อาจจะยาวนิดนึงนะครับ คลิป นี่ครับตัวนี้ก็เป็นปรับอุณหภูมิครับ เย็นอุ่น นี่จะมีพัดลมนะครับ ถ้าหน้าจอตัวนี้ยังไม่ติด ก็ควบคุมอะไรมันไม่ได้ครับ เราจะกดสัมผัสตัวนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวระบบยกหางก็จะเป็น ตัวไหน ตัวนี้เหมือนกันเข้าตัวนี้ปุ๊บ นะครับ ยกหางสุดไว้ที่เก้าสิบเก้าตัวนี้ ลงเร็วอัตราการลงเร็วขึ้นเร็วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นดับครับดับ ช้าครับดับคันนี้ตัวนี้พันรอบพันรอบเราก็จะต้องปิดไว้เป็นเกียร์ว่างก่อน นะครับปิดไว้ไม่ได้ใช้นะครับ ปิดไว้ปิดไว้ อ่าปิดไม่ได้ ติดขอบ นะครับ รอบการใช้งานก็อยู่ที่ เวลาใช้งานจริงๆนะครับ พันหกถึงพันแปดนะครับไม่เคยใช้ถึงสองพันเอ็ดสักทีครับ วิ่งอัดฟางรอบพันแปดก็ประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กำลังดีครับ ถ้าเร็วกว่านี้เอาไม่ทันครับ อันนี้เป็นช่องแอร์นะครับ นี่ครับ เศษกระจกยังเหลืออยู่ครับ ไปเปลี่ยนมาใหม่ครับ นี่ครับ เอาไปรอดึงคันเล็กพรุ่งนี้ครับก็จะมาช็อปข้าวโพดนะครับฝนตก ช่วงนี้เกาหลีฝนตกหนักนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เบาะเบาะตัวนี้ปรับได้นะครับปรับได้เป็นเบาะลมปรับได้หมดนะครับ สไลด์ซ้ายขวา หมุนก็ได้ครับหมุนได้นิดหน่อยไม่ใช่หมุนเอียงได้นิดหน่อยมันก็เอียงทั้งตัวนี้ครับ ปรับแข็งปรับอ่อนได้นะครับ ก็ผมก็ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ